ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้จะมารีวิว deck เท่ๆ สายซินกันบ้างนะครับ ซินเป็น deck ที่ค่อนข้างจะมีจุดอ่อนค่อนข้างจะรุนแรงอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ deck นี้ถ้าเกิดไม่มีเวทมนต์ field ในสนาม monster สายซินทั้งหมดจะถูกทำลายนะครับผมทันทีนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซินสตาร์ดัสหรือซินเรนโบว์ดากอนหรือแม้กระทั่ง S Monster นะครับผมก็คือซินทูดากอนของเราก็โดนทำลายเหมือนกันนะครับโดยการอัญเชิญ monster ซินแต่ละตัวครับผมก็อัญเชิญง่ายๆ โดยการรีมูฟครับผมการ์ดที่เกี่ยวกับตัวเขานะครับผมจากใน deck ครับผมนะก็รีมูฟแล้วก็ลงได้เลยนะครับและ monster ซินจะอยู่ในสนามได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับอย่างเช่นเราลงในส่วนของเราจะลงในส่วนของซินเรนโบว์ดากอนนะครับผมเราก็ต้องรีมูฟเรนโบว์ดากอนจากใน deck นะครับถ้าเราจะลงซินสตาร์ดัสครับผมเราก็ต้องรีมูฟสตาร์ดัสดากอนจากใน deck ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใส่ซินตัวไหนเราต้องเอา monster ตัวที่เป็นคู่ขนานกับตัวเขาเอาเข้ามาด้วยนะครับและแน่นอนครับผม S Monster ของเราซินพาราดอกซินทูดากอนนะครับผมซินทูดากอนการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติไม่สามารถเซตได้ครับผมการ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญโดยการ monster ซินของเราถูกทำลายครับผมจากการต่อสู้หรือถูกทำลายด้วยผลเอฟเฟกต์การ์ดนะครับจ่าย life point ครึ่งหนึ่งนะครับผมอัญเชิญการ์ดใบนี้ จากบนมือเข้ามาได้นะครับผมหรือจากในสุสานก็ได้นะ หากการ์ดใบนี้ครับผมทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมนะ หากการ์ดใบนี้ทำลาย monster นะครับผมฝ่ายตรงข้ามได้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะทำลายการ์ด monster ทุกใบของฝ่ายตรงข้ามที่หงายหน้าอยู่นะครับก็เรียกว่าใบนี้ตัวเดียวอะตีฝ่ายตรงข้ามตายเรียบระเบิดทั้ง field ได้เลยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใบที่โหดมากและพลังโจมตี 5,000 ป้องกัน 5,000 ถือว่าโอเวอร์อลังการมากนะครับ และเช่นเดียวกันครับผมการ์ดที่เอามาเล่นสนับสนุนนะครับผมทั้งคู่นะใบแรกครับผมซินเกียร์พาราดอกครับผมใบนี้เป็น UR นะที่ถ้าเกิดมี 3 ใบได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ การ์ดใบนี้ครับผมถ้าเกิดเรามีเวทมนต์ field อยู่ในสนาม เราสามารถสั่งบูชายัญการ์ดใบนี้ครับผมเพื่ออัญเชิญในส่วนของพาราเลียวเกียร์ครับผมการ์ดใบนี้นะครับอัญเชิญเข้ามาจาก deck นะครับและก็ search หาการ์ดซินครับผมจากใน deck ขึ้นมือ 1 ใบนะครับ ขึ้นมือ 1 ใบด้วยนะครับก็ถือว่าโหดอีก deck หนึ่งเลยนะและยังไม่จบแค่นี้นะครับผมยังมีอีกนะก็คือถ้าเกิด มีการอัญเชิญ monster ซินนะครับผมโดยเงื่อนไขการรีมูฟนะครับเราสามารถใช้การ์ดใบนี้รีมูฟแทนได้นะครับสมมุติถ้าเกิดผมมีเลดบวกเรนโบว์ดากอนอยู่แล้วผมไม่มีเรนโบว์ดากอนจากใน deck แล้วเราสามารถใช้การ์ดใบนี้รีมูฟแทนได้นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้สามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn ดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ turn แรกที่เราลงมานะครับผม sac ใบนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดที่ 2 ได้นะครับอันที่ 2 ที่เป็นส่วนตัวแทนในการรีมูฟนะครับดังนั้นเนี่ยต้องรอ turn หน้านะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะใช้อะไรก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมเลือกให้ดีนะครับมันมี2 skill effect นะการ์ดใบนี้มี2เอฟเฟกต์ครับผมดังนั้นเนี่ยใช้งานได้แค่ turn ละครั้งนะครับ ถัดมานะครับผม เราสามารถอัญเชิญ monster Synchro นะครับผมโดยการใช้ monster ซินที่อยู่ในมือทำการอัญเชิญ Synchro กับการ์ดใบนี้ได้นะครับหลักๆก็คือเราก็สามารถเล่น Synchro ได้สบายๆแหละนะ ถัดมานะครับผมเป็นเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมเมื่อการ์ดใบนี้สั่งใช้งานปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดซินเวอร์ครับผมจากใน deck ครับผมเข้ามาแปะใน field zone ได้เลยนะครับและผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเล็ง target ที่ field zone ของเราได้นะครับผมก็คือเล็งเป้าหมายเวท field เราไม่ได้นะครับนะและก็เงื่อนไขครับผม monster ที่บอกว่าอยู่ในสนามเนี่ยซิน monster อยู่ในสนามได้แค่ใบเดียวเนี่ยก็จะหายไปนะครับผมนะ แล้วก็ ในช่วง Battle Phase ครับผมจะ negate effect monster ซินทุกตัวในสนามนะดังนั้นถ้าเกิดมีเวทใบนี้อยู่ในสนามเนี่ยซินทูดากอนเราก็เอฟเฟกจะไม่ทำงานนะครับในเรื่องของการทำลายการ์ดนะครับ แล้วก็เนื่องจากการ์ดมีน้อยครับผมดังนั้นเราก็ใส่การ์ด search เข้ามาด้วยนะครับรีมูฟการ์ดซินของเรา2ใบและเอาการ์ดซิน2ใบจากใน deck ที่ไม่ใช่การ์ดที่รีมูฟเอาขึ้นมือนะครับการ์ดกับดักครับผมทำลาย monster ฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผมแต่เงื่อนไขก็คือต้องมีซิน monster ในสนามของเราด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นใบที่ขี้โกงนะส่วนเวท field ก็ไม่มีอะไรนะครับผมหลักๆก็คือจะสามารถใช้งานได้นะครับผมก็คือตอนจั่ว draw phase เนี่ยเราสามารถเลือกการ์ดซิน3ใบให้ฝ่ายตรงข้ามสุ่มขึ้นมือ1ใบนะครับหลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับ มาดูในส่วนของ replay ก่อนนะสัก3 replay แล้วก็ไปตบกันจริงๆเลยดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับผมซินเนี่ยเป็น deck ที่เก่งไหมมันก็เก่งนะแต่จุดอ่อนมหันต์ของซินก็คือเวท field ครับดังนั้นเนี่ยเวลาฝ่ายตรงข้ามเจอ deck ซินนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ทำอะไรครับผมเขาเล็งแต่เวท field เราอย่างเดียวถ้าเกิดเวท field เราพังขึ้นมานะครับผมก็จบเฮเลยครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครเจอ deck นี้ก็ไม่ยากครับผมนะก็คือจัดการ field มันให้ได้ถ้าจัดการ field มันได้เมื่อไหร่รับรองครับผมแป๊บเดียวก็เรียบนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือลงมาแซกนะครับผมอัญเชิญเข้ามาครับรีมูฟ2ใบ search 2ใบขึ้นมือนะครับ แปะเวท field นะครับให้เรียบร้อย แล้วก็แน่นอนครับผมมีใบนี้ปุ๊บเราก็สามารถลงซินได้2ตัวแล้ว เอฟเฟกจะไม่ทำงานแล้วนะเพราะว่าเรามี field อยู่นะครับไอ้เวทมนต์ต่อเนื่องอยู่นะครับ เลือกมา3ใบนะครับ รีมูฟ2ใบนะครับ ส่วนการ์ดกับดักนะครับผมขึ้นมือนะ หมอบการ์ดหวดเข้าไปนะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาครับผมก็ระเบิดทิ้งเลยนะครับแน่นอนครับผมว่าพลังโจมตี 5,000 เนี่ยมันเอาใครมาหยุดไม่ได้นะ ตีเข้าก็คือจบเลยนะครับ ซินทูดากอนเป็นการ์ดที่เก่งมากนะ ถ้าไม่นับเรื่องจุดอ่อนที่มันโดนระเบิด field แล้วมันระเบิดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับคนเล่นซินนะครับแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆนะก็คือซินทูดากอนเนี่ยถ้าเราสามารถให้อยู่ในสนามได้เนี่ยพลังโจมตี 5,000 เนี่ยมันกดดันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามมากเลยถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดประเภทเกี่ยวกับ ลดพลังเรานะครับผมหรือพวกการ์ดสาย anti power อยู่แล้วเนี่ยโอเคพวกนั้นก็คือเรื่องสู้พลังแบบตรงๆเนี่ยรับประกันว่าซินทูดากอนเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมซินเนี่ยสามารถอยู่ในสนามได้แค่ใบเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่มีการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องแหละเราก็ต้องลงให้ดีๆนะว่าจะเอาใครเป็นตัวปิดเกมนะครับ และผมก็พยายามเน้นในการ search หาซินทูดากอนขึ้นมือบ่อยๆนะเพราะว่าหลักๆแล้วนะครับผมตัวซินเนี่ยเวลาถูกทำลายขึ้นมาเราก็สามารถจะอัญเชิญเข้ามาได้จากบนมือนะครับ อันนี้ก็คือ search 2ใบครับผมก็ search เวทมนต์ต่อเนื่องขึ้นมานะครับทำให้ deck เราเนี่ยสามารถจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะและลงสตาร์ดัสไปทีนึงนะครับ เนี่ยครับผม Red Demon เนี่ยเขาจะอัญเชิญ monster ไวมากนะแล้วก็ทำการเรียกครับผม The End เข้ามานะครับ Dark End เข้ามานะครับรีมูฟทิ้งครับผมเรียก Hot Red เข้ามานะครับ Hot Red ตีใส่ Stardust ของเรานะครับผมทำการ search monster มา2ตัวนะครับเราก็ลงซินทูดากอนมานะครับผมพลังโจมตี 5,000 Hot Red ก็ hot แล้วครับงานนี้นะครับ เนี่ยเราก็ search การ์ดขึ้นมือนะครับผม search มา3ใบเลือกขึ้นใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็หวดครับผมเอฟเฟกต์ทำงานทำลาย monster ทุกใบนะครับ ซึ่งไอการที่มี monster ตั้งป้องกันอยู่เงี้ยแต่มี monster 5,000 อยู่ในสนามเนี่ยผมรับประกันว่าคงไม่มีใครเอามาตีตัวนี้หรอกนะ แต่นอกจากตีทะลุก็อีกเรื่องนึงนะครับ เราก็เคลียร์ monster ทิ้งซะฝ่ายตรงข้ามก็จบนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการเล่นนะแบบง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวไปดู play สดกันเลยดีกว่าจบรอบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะย้ำอีกรอบหนึ่ง deck นี้มันไม่ใช่ deck ที่เก่งอะไรมากมายนะครับผมแต่ความเท่ถึงใจครับผมเพราะว่า monster 4,000 5,000 ลงมาได้เนี่ยมัน cool ครับหลักๆเลยนะ ใครที่ชอบอะไร cool ๆก็จัดมาได้เลยนะครับผมสายซินน่าจะถูกใจนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นอะไรอลังการนะ เนี่ยครับผมหมอบไว้เงี้ยหมอบไปตั้งป้องกันนะครับผมให้ฝ่ายตรงข้ามรอตีเข้ามาเลยครับขอแค่มีซินฮูดากอนอยู่ในมือเนี่ยฝ่ายตรงข้ามลงมานี่ดูดีกระโดดมอนพลังตี 5,000 มาเนี่ยผมมั่นใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องกระตุกกันบ้างแหละ แล้วก็ใส่2ใบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมสาเหตุกลัวโดนคาม่าคัดด้วยนะครับผมถ้าโดนขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวไม่เหลือการ์ดลงนะ ขวดโดนเข้าไปนะครับผมลงซินทูดากอนลงมาบึ้มฝ่ายตรงข้ามนั่งเงียบครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมพลังโจมตี 5,200 นะครับผมเกมเรามี life แค่ 4,000 เองนะหมัดเดียวก็เกลี้ยงแล้วครับ แล้วถ้าเกิดอัดหมัดนี้นี่คือ monster พวกนี้ระเบิดตายเรียบเลยนะก็แปลว่าไม่สามารถจะเหลือมอนเอาไว้ control ต่อฟื้นบอร์ดจากศูนย์นี่เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับ เอามาทดสอบหลายๆรอบปรับเปลี่ยนหลายแนวนะครับผมเพื่อหาแนวที่ดีที่สุดนะก็มีทั้งแพ้ชนะผัดกันไปนะครับ ไกเซอร์นะครับผม อ่ะมาเจอไกเซอร์หลังแบลิสนะครับผมน่าจะไม่ได้เล่นทันเดอร์ดากอนแล้วล่ะ รีมูฟสตาร์ดัสไปก่อนแล้วกันนะครับ สตาร์ทได้ไม่สวยเท่าไหร่นะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามระเบิดสตาร์ดัสกับทำลายใบนี้ได้จะดีมากเลยเราจะได้ใช้การ์ดใบนี้ search ขึ้นมือได้นะครับ search 2ใบก็แน่นอน Rainbow Dragon กับซินทูดากอนแหละครับ พลังโจมตี 2007 นะเพราะว่าที่เราเลือกเล่น field เนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ monster แม่งเป็นมังกรเยอะนะครับ Cosmic Cyclone ครับมึงยิง field กูจบเลย นั่นไงเดี๋ยวยิง field นะครับ เขา turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับซินทูดากอนนะครับ ยิงทิ้งเลยครับ เลือกมา2ใบนะครับเราก็จะเลือกในส่วนของ ใบนี้นะครับผมกับเลโบดากอนครับ อ่ะแปะนะครับ ปึ๊บนะครับผม ฟินเวอร์ครับผมแปะเลยนะครับ จากนั้นก็ลงครับรีมูฟ ลงครับ และ หวด มีการแก้ว่ะ <laughs> เสียวเสียวเสียว อ่ะฮะ มาอีกใบแล้วนะครับผมยิงเคลียร์ข้างหลังต่อครับถ้ามีอีกใบหนึ่งนี่จบแล้วนะเราไม่เหลือการ์ดแย่แกล้งแล้วนะครับ เอายังไงต่อ หมุนอีกใบนึงนะครับผมโอ้โหจบ ยัง แย่แล้ว ตอนนี้เหลือแค่แบ็กวิงใบเดียวนะครับผมที่เอามาใช้ได้นะตอนนี้เราเหลือมอนแค่นี้แล้วนะครับอย่างที่บอกครับผมซินเนี่ยมันมีจุดอ่อนมหันต์เลยถ้าเกิดโดนระเบิดเวท field แบบต่อเนื่องเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เซเบอร์สไตล์ครับผมยังอุตส่าห์ทนเรียกได้อยู่นะ เอ้า skill ยังไม่โดนปรับอีกเหรอไกเซอร์ อ่ะก็ตามนั้นไปนะครับ โดนระเบิดเวท field มากเกินนะโดนไป3เที่ยวนะครับ อ่ะก็ถือว่าแพ้ไปกันแล้วกันนะครับตอนนี้นะ อ่ะ skill ไกเซอร์สรุปยังไม่โดนปรับอีกเลยนึกว่าโดนปรับแล้ว โอเคนะครับผมตานี้ก็ได้แค่นี้นะครับ เอาประมาณนี้คร่าวๆกันละกันนะครับผมมันเป็น deck ที่สร้างความหวาดเสียวให้ฝ่ายตรงข้ามได้พอสมควรนะเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนระเบิดเวท field ไปเนี่ยก็คือจบหมดบุ๊กแล้วครับนะตามนี้เลยนะ เพราะไม่งั้นนี่ก็คือเราจะทำอะไรไม่ได้นะครับ field deck ซินมันก็ประมาณนี้แหละนะ ถ้าหากสนใจครับผมจัด deck ซินต้องไปหาการ์ดจากไหนครับผม deck ซินเนี่ยก็เป็น deck ที่ส่วนใหญ่เราจะได้มานะครับผมจากการไปเปิดนะครับผมบล็อกนี้เลยครับผม ซินทูนะครับผมเนี่ยพวกนี้การ์ดซินครับผมใครที่เป็นสาย DDD นะครับผมก็น่าจะได้ deck นี้มาจัดแก้เบื่อนะครับผมนะใครที่เล่น deck สาย DDD อยู่นะครับ DDD เลจิก็กำลังจะเข้ามาแล้วก็เอาไปลองจัดดูได้เลยนะครับ นะ การ์ดซินทุกใบครับผมอยู่ตรงนั้นเลยรู้สึกว่าจะมีสตาร์ดัสมั้งใบเดียวครับผมที่หลุดออกมานะ อยู่สตาร์ดัสก็บล็อกเดียวกันนะครับผมบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับซินสตาร์ดัสนะครับผมทุกตัวนะครับผมอยู่บล็อกเดียวกันหมดเลยปัญหาคือถ้าเกิดจะเล่น deck นี้เนี่ยก็ต้องไปเปิดหาเพิ่มเองทีหลังนะครับผม ต้องมีการ์ดพวกเกี่ยวกับซินนะพวกการ์ดเกี่ยวด้วยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเราเล่นสตาร์ดัสเราก็ต้องใส่ตัวนี้มาด้วยนะครับโอเคนะไปเปิดหาบล็อกเดียวเลยครับเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผมท่านไหนที่สนใจเบื่อ deck meta ก็ลองมาเล่น deck นี้ได้นะครับผมสนุกดีเหมือนกันวันนี้ผมฮอสพิแคทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ